งานเข้าพลอย เฌอมาลย์เตรียมโดนแจ้งความเอาผิดข้อหาให้ข้อมูลเท็จ หลังจากดาราสาวชื่อดังพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเผยผลตรวจโควิดรอบที่ 4 ซึ่งผลตรวจปรากฏว่าติดเชื้อโควิดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นจนกระทั่งมีกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานากับความไม่เหมาะสมเรื่องการเดินทางในช่วงเวลาที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และยังพบการปกปิดไทม์ไลน์อีกด้วยสำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ 12 พฤษภาคม 64 นายพูลศักดิ์ โสภณปทุมรักษ์นายอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะหัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อโควิด -19 อำเภอเกาะพะงันได้เปิดเผยว่าเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับพลอย เฌอมาลย์ข้อหาปกปิดข้อมูลโควิด -19 หลังกลับจากเที่ยวที่เกาะพะงันโดยเอาผิดในข้อหาให้ข้อมูลอันเป็นเท็จปกปิดไทม์ไลน์ไม่ยอมกักตัว 14 วันตามมาตรการหลังมาจากพื้นที่เสี่ยงโดยจากการตรวจสอบพบมีผู้ใกล้ชิดสัมผัสเสี่ยงสูงกับพลอยแล้ว 3 รายผลการตรวจไม่พบเชื้อ